สวัสดีค่ะทุกคนปูเองนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปูก็จะขอต้อนรับทุกคนสู่สวนครัวเล็กๆที่บ้านของปูเองนะคะ ซึ่งเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันสบายๆค่ะ อากาศไม่ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวปูก็จะชวนทุกคนนะคะ มาเก็บผักสวนครัวไปด้วยกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าผักสวนครัวที่พร้อมเก็บแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้เป็น acid free นะคะ ลูกมันจะต่างกัน อุ๊ย ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่พอดี นี่นะคะ ไปโดนมันแล้วหลุดเลยค่ะ ยังไม่ค่อยแก่แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันก็ไปแดง เอาออกไปข้างนอก เดี๋ยวมันก็แดงอยู่ข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ อันนู้น นี่ อันนี้หล่นแล้วค่ะ เนี่ย acid free มันจะเป็นลูกแบบนี้ค่ะ คือมันจะลูกยาวๆแบบเนี้ยอันนั้นก็ใกล้ได้แล้วค่ะ อยู่ไกลๆนู่น นี่ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บไปเลย เพราะว่าตรงส่วนนี้เดี๋ยวปูจะเก็บไปฝากเพื่อนบ้านด้วยค่ะ เก็บไปตอนที่มันยังไม่แก่มากอะค่ะ เขาจะได้เก็บได้นานๆเนี่ยนะคะ ผลผลิตของวันนี้นะคะ ก็เป็นนี่มะเขือเทศนะคะ ของเราทั้งหมดในวันนี้ก็เนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ มันเริ่มแบบมันร้อนแล้วค่ะ มันไม่ใช่มันเริ่ม มันคือมันร้อนแบบจริงๆแล้วนะคะ จริงๆจังๆมันก็เลยทำให้มะเขือเทศสุกเร็วนะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็แบบเนี่ยถ้าสุกประมาณนี้ปูก็เก็บมาแล้ว เพราะว่าไม่งั้นมันตามเก็บแบบไม่ทันค่ะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นต่อค่ะเนี่ยนะคะ สำหรับต้นนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวที่ปูซื้อต้นเล็กมันมาค่ะ เป็นปีแรกเลยค่ะ ที่ปูเจอต้นถั่วฝักยาวแบบนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นถั่วแบบถั่วแขกอะค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มออกแล้ว นี่ อันนี้ก็นี่ ใกล้ได้กินแล้วค่ะ ก็จะใช้เวลานิดนึงอะค่ะนู่นเห็นไกลๆนู่นก็นี่นะคะ ไกลๆนู่นก็ใช่ อันนี้เป็น courgette นะคะ courgette หรือว่าซูกินี่นะคะปูเก็บมาจากต้นตรงนู้นนะคะ เนี่ย คือเราต้องรีบเก็บ ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบเก็บเดี๋ยวมัน แค่ประมาณอ่ะสองวันนะคะ ถ้าสองวันมันก็จะแบบยาวแบบเป็นเท่าของอันนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะใหญ่ แล้วมันข้างในมันจะกวงค่ะ เราต้องรีบเก็บนี่ courgette ของเรานะคะ ก็จริงๆแล้วปูก็ มีเยอะแล้วค่ะ ในช่องแช่แข็งก็แช่แข็งไว้เยอะแล้ว เดี๋ยวอันนี้คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้คนอื่นนะคะ เอาไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ อันเนี้ย เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็น พริกของปูนะคะ เป็นพริกจินดานะคะ เป็นพริกไทย อันนี้เป็นแบบพันธุ์แบบพริกจินดานะคะ มันมีเริ่มแบบเริ่มที่จะแก่แล้วค่ะ เริ่มที่จะออกมาเป็นเม็ดเล็กๆแล้วค่ะ อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้กินพริกสดแล้วค่ะเนี่ย งามดีจังเลยค่ะ ปูใส่ปุ๋ยไปนะคะ เนี่ยพอได้ปุ๋ยไปเขาก็งาม นี่อันนี้อย่างเนี่ยเริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะนี่เป็นเม็ดขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็แก่แล้ว เดี๋ยวก็ได้กินพริกสดแล้วค่ะ นี่ นี่ก็เหมือนกันค่ะ นี่แล้วก็มีแบบกำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวปูจะพาไปเก็บเป็นมะเขือ มะเขือเทศอ่าอะไรนะ เป็นอ่า cherry tomato อะค่ะ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กๆ ปูก็มีเก็บได้ทุกวันนะคะอันเนี้ยมันมันจะ มันจะแก่ทุกวันเลย เอาไปตำส้มตำนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเอาไปตำส้มตำก็เนี่ย เอาไปขนาดนี้ค่ะ มันจะเหมือนกับมะเขือส้มลูกเล็กๆบ้านเราอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแก่แล้วนะคะ มันแก่แบบเป็นสีแดงๆแล้วมันจะมันจะหวานค่ะ หวานมากเลย กินเล่นได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เวลาที่มัน ออกลูกมันจะออกลูกเป็นแบบ เนี่ยแนวแบบยาวๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วมันก็จะ เริ่มสุกนะคะ เริ่มสุกจากอันนี้ก่อน เราก็เก็บไปแต่ละวันแต่ละวัน ก็จะมีให้เก็บแบบบางทีเก็บเป็นแบบครึ่งเดือนเลยนะคะ กว่าจะกว่าจะสุกหมดอันนี้ค่ะ แล้วก็มันเนี่ยมันก็จะมีหลายอันใช่ไหมคะ ปูก็มีกินทุกวันเลยค่ะ เก็บทุกวันเลย เนี่ยได้แบบมันมีหลายต้นก็เก็บได้แบบวันละครึ่งโลเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่สุก เนี่ย เมื่อวานปูเก็บไปแบบเกือบครึ่งโลเลยค่ะ เก็บไปดีกว่า นี่ก็เริ่มใกล้ละ อุ้ย ตรงนู้น ตรงนู้นอยู่ตรงไหน เดี๋ยวตามไปเก็บ เห็นไหมคะ นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวตามไปเก็บกัน นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะแก่ค่ะ เราเก็บไปแบบประมาณเนี้ย ส้มๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นมันก็จะแก่ แล้วมันก็จะเก็บได้นานกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปเก็บตอนที่มันแดงแล้วเนี่ย มันจะเอาไปใส่ตู้เย็นได้ไม่ไม่นานค่ะ มันจะแตก ถ้าเราเก็บไม่ทันมันก็จะแตกคาต้นเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อ เนี่ยนะคะ เวลาที่มันเนี่ยมันออกมันก็จะออกเนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะ เราก็แบบตามเก็บไป เนี่ยนะคะ ก็เป็นผลผลิตทั้งหมดนะคะ ของมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ที่เก็บมาในวันนี้นะคะ ก็เนี่ยปูว่าน่าจะได้สักประมาณครึ่งกิโลอะค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มีให้เก็บอย่างเงี้ยทุกวันเลยค่ะ สำหรับมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ปูปลูกไว้แค่กี่ต้นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปูปลูกไว้ห้าต้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะยังมีแบบมะเขือเทศตรงนู้นอีกนะคะ ที่ปูปลูก อันนั้นก็เก็บได้ทุกวันเหมือนกันค่ะ แจกเพื่อนบ้าน แจกญาติ เนี่ยนะคะ สำหรับมะเขือเทศอันนี้นะคะ ที่ปูเก็บได้วันนี้ เดี๋ยวปูก็จะล้างนะคะ ล้างแล้วก็ เดี๋ยว จะ ส่วนนี้ปูคิดว่าจะเอาไปเป็น อ่า เสบียงสำหรับหน้าหนาวนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวจะเอาไป ล้างใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งเอาไว้นะคะ เพราะว่า เวลาที่เราเอามาต้มยำอะค่ะ เนี่ยกำลังอร่อยเลยค่ะ เพราะว่ามันยังไม่สุกมาก มันก็จะยังมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เปรี้ยวๆอมหวานค่ะ ใส่ต้มยำนะคะ ใส่ต้มไก่อะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากๆเลยค่ะ นะคะ ก็จะล้างเอาแค่ฝุ่นเอาอะไรออกนะคะ เพราะว่าปูไม่ได้ฉีดยานะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ ก็จะล้างเอาฝุ่นออกเฉยๆ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ เนี่ยนะคะ พอล้างสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วปูก็จะใส่เป็นถุงซิปล็อกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เวลาที่เราจะเอาออกมาใช้เนี่ย เราก็หยิบออกมาได้เลย มันจะไม่ติดกันนะคะ นี่เดี๋ยวจะลองมาชั่งดูนะคะว่าได้เท่าไหร่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะคะ ก็คือ อ่า สี่ขีดนะคะ สี่ขีดกว่าๆ เกือบห้าขีดนะคะ ก็คือเกือบครึ่งโลนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วก็อาจจะถึงครึ่งโลนะคะ เพราะว่าปูก็กินเล่นไปด้วยค่ะ เมื่อกี้นี้กินเล่นไป สี่ห้าลูกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ประมาณ อ่า ครึ่งโลนะคะ ก็ปูก็จะได้เท่านี้ค่ะ ทุกวันนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ช่องฟรีซค่ะ เก็บเอาไว้กินหน้าหนาว นี่ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ สองชั้นนะคะ แล้วก็ เนี่ย ก็คือปูจะเอาไว้เก็บผักนะคะ อันนี้เป็นผักหน้าร้อนนะคะ ที่ปูเก็บมาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ นี่ปูก็จะเขียนเอาไว้ อันนี้บาซิล ถ้าเกิดอย่างนี้คือเป็น บาซิลของ ฝรั่งอะค่ะ คือเป็นอะไรนะ กะเพราฝรั่งนะคะ บาซิลอันนี้ ก็เป็นแมงลัก ปูก็จะเขียนเอาไว้ ปูจะไม่ลวกนะคะ ปูจะใส่ไปแบบสดๆเลย เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ ปูลวกแมงลักแล้วกลิ่นมันไม่ กลิ่นมัน เอ่อ ไม่เหมือนเดิมอะค่ะ กลิ่นมันลดลงไปเยอะเลย นี่ก็เป็นแมงลัก แมงลักนะคะ ปูก็เก็บมาได้จำนวนหนึ่งแล้ว แล้วก็มันก็ยังมีแก่มาเรื่อยๆนะคะ ปูก็แยกเอาไว้ เท่าที่เรากินนะคะ แต่ละมื้อ อุ๊ย นี่ก็เป็น basil นะคะ basil กับนี่ นี่ เอาไว้แทนกะเพราไทยค่ะ นี่ แล้วก็ ข้างล่างนั้นจะเป็นพวก อ่ะ อันนี้เป็น ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว เดี๋ยวจะ นี่ทางนี้ก็เป็นข้างล่างเป็นผักชีลาวค่ะ เดี๋ยวปูจะดึงออกมา ให้ดู เนี่ย ปูก็จะแยกเอาไว้นะคะ ปูแยกเอาไว้เป็นให้เราพอกินเป็นมื้อๆอะค่ะ ปูไม่ได้เขียนเอาไว้นะคะ เพราะว่า ผักชีลาวมันก็เห็นอยู่แล้ว นี่ผักชีลาว นี่ก็จะเป็นผักชีลาวหมดเลยค่ะ แถวเนี้ย เพราะว่า ปีนี้คือมันปูไม่ ไม่คิดว่ามันจะได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้ค่ะ ปีนี้แบบ ผักชีลาวขึ้นดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ไม่มีแมลงมารบกวนเลย เนี่ยเป็นผักชีลาวหมดเลยนะคะ มีส่วนทางด้านบนเนี่ยนะคะ ก็ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวปูจะพาดู อันนี้ก็เป็นซูกินี่นะคะ ซูกินี่หรือว่าคูเจตอะค่ะ เนี่ย ปูก็หั่นทั้งเป็นแบบยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นแบบแว่นๆด้วยนะคะ ซูกินี่เนี่ยเวลาเก็บเราต้องเอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ ลวกประมาณสิบวินาทีอะค่ะ แล้วก็เอามาแพ็คใส่ถุงแบบนี้ นี่ผักชีลาวอีกค่ะ เยอะเลย เพราะว่าผักชีลาวปีนี้แบบอื้อหือมันเยอะมากจะทิ้งก็เสียดาย ให้คนอื่นไปแล้วบ้างนะคะเนี่ย แล้วก็ นี่ก็จะเป็นโคเจตเหมือนกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ โอเค นี่แล้วก็ อันนี้ก็เป็นนี่นะคะ มะเขือเทศของเราปูก็จะเอาใส่ไปมีช่องว่างตรงนี้นิดนึงเนี่ยปูก็จะใส่ไป โอเค นี่แหละ พร้อมแล้วนะคะสำหรับหน้าหนาวหน้านี้ปูไม่กลัวอดแล้วค่ะ